ผมนพรัตน์ ไม้หอม มโน นม อภินันท์ เป็นพลายชุมพล คนสำคัญ ข้อเอ่ยคาน หัวข้อ เมื่อคืนนิมิต ผิดประหลาด ฝันไม่ค่อยดี
ฝันไม่ดีเหรอ ฝันไม่ดีบอกมาเดี๋ยวผมจะตีเดี๋ยวตีเป็นเลขเลย
ได้เกิดมหัศจรรย์ มองเห็นพ่อ พระการ ใบหน้าของท่าน เหี่ยวห่อ ทั้งเมฆหมอก ก็มืดมิด ดวงอาทิตย์ ก็รารับ หมู่ดาวทั้งหลายใกล้จะดับ เห็นพ่อลับรับ ลอลอ แต่พอเดินเข้าไปหา เห็นท่านน้ำตาไหลปี มันน่ากลัว หัวพ่อไม่มี โทเป็นอย่างนี้หรือพ่อ มองเห็นพ่อ คอขาด สี่มัด จุราช ยืนร้อง
โอ้ ฝันเห็นพ่อคอขาด
ฝันไม่ดี จะบอกนะว่าจะตีหวยอ่ะ
สงสัยศูนย์ยังอยู่มั้งเนี่ย ฝันว่าเห็นคนคอขาดเนี่ยก็คอขาดก็ต้องตายตายก็ผี หรือมันจะมา00อีกเนี่ยฮะ
บ้าหวยอีกแล้ว
00นี่พาให้เราเนี่ย จนกันทั้งคณะเลยนะ
เมื่อคืนนี้ฝันไม่ค่อยดี ฝันเห็นพ่อพระการคอขาด ซึ่งยามนี้ ท่านพ่อนั้นก็ไปจำศีลภาวนา อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ที่เขาโพชนไก่ แกว่าความฝันครั้งนี้มันจะเป็นความจริงหรือว่า ฉันคิดมากเกินไป
ผมว่าพ่อพายจุมพลคิดมากเกินไป คนเราเนี่ยกินมากก็ฝันมากฝันจะเป็นจริงอย่างเดียวคือเยี่ยวรถที่นอนตื่นมาแล้วแฉะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปคิดอะไรมากเลย
ถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องขึ้นเฝ้าสมเด็จพระพันวษา ป่านนี้พ่อหมื่นศรีและพี่จำหมื่นวัยคงจะไปรอพร้อมที่ท้องพระโรงหลวงแล้ว พระอายชุมพลร้อนใจ เอ่ยหมายขึ้นฟ้า จะไปพบ จอมเจ้า เอ่ยในวันนี้เป็นห่วงพ่อ
ไปขึ้นพระองค์ท่าน
นั้นจะตายเอ่ยภัยจะมี จะไปพบ ผู้พี่ จะหมื่นไว้
ไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านก่อน เรื่องความฝัน สุขภาพแข็งแรง วันไหนแข็งแรงก็จะยำอะไรลำเยอะเป็นพิเศษ ขายังสั่นอยู่นะเนี่ย รีบไปเถอะท่าน แม่
1 2 1 1เป็นเจ้าหน้าที่ส่งใหม่
ชม ชม ลัก คณาเอ่ย เอ่ย วิลาวัน ผุด พ
ด ผิวพรรณ เอ
1 2
ยขวัญหรือไทย เ ย งามผิวเปล่งปลั่ง เอ่ยเออเออ เอย จดลัง ไหล นาง ประโลม ลูบลาย เอ่ย ทั้งกายนาง เออ เออ เอ เอย
ครานั้น สร้อยทอง ผ่องอินทรีย์ เมื่อ ได้ฟัง สาวนี พระพัน วสา
เป็นพระพันภาษา
แล้ว น้อมกาย กราบองค์ พระราชา น้องจะอยู่ อยุธยา จนวัน ตาย
เขาย้ายหนีกันหมดแล้วยุยา น้ำท่วมยังซ่อมกันไม่ไหว
พระทรง ฤทธิ์
หนึ่ง
กฤษดา
เทพบัญชา เป็นพระพันภาษาเลยนะครับเรื่องขุนแผน
มองดูหน้าสร้อยทอง
เที่ยวหน้าผู้ชนะ10 ทิศก็เป็นอาจารย์มังสินทูแล้ว
เอาอย่างนั้นได้เหรอ พี่ขอรับ ประคับประคอง ขอยก ให้น้องเป็นใหญ่
จริงๆนะเจ้า
พี่เชิญเจ้า เข้าวัง จะให้ มานั่งเทียบที่ ให้มีตำแหน่ง มเหสี ดุจรัศมีผ่องใส อันธรรมดา กษัตริย์ ต้อง ไม่ขาดคู่ชม แต่พี่ก็ไม่ นิยม ที่จะชื่นชมของใหม่ พี่เป็น กษัตริย์สูงสุด ใน อยุธยา ประชาชนทั่วหน้า เขาต้อง บูชากราบไหว้ มีสร้อยทอง อยู่ในอก จะไม่ ไปกก ยิงใด
ปากหวานจริงๆนะเจ้า ฟังคำรำพัน สรรแสก ของพ่อพระเอก เทพบัญชา ลูกสาวบุญเลิศต้องวันผวา
แต่บุญเลิศมีลูกเยอะนะ
พรเพน
ลูกเยอะ
เอา ไม่รู้เหรอเนี่ยว่าลูกใคร อยากจะเป็นลูกเขยบุญเลิศหรือไง <laughs> มีเสียงกรี๊ดด้วย
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวใช้ฉายาหนุ่มโสดไม่ได้
อ๋อทุกวันนี้ยังใช้ฉายาหนุ่มโสดอยู่
ช่วงหลังเนี่ยแสดงงานแต่ละงานเนี่ยเป็นเจ้าบ่อยมากเลยนะ แต่เป็นเจ้าก็ดีนะรับบทเป็นเจ้ามีเมียเด็กๆไอหาคิด่ถึงเหมือนหลวงตาจันเนี่ยว่าไปเล่นเป็นเจ้ามีเมียเด็กๆตลอดเลยวะ
ใช ว้าย โห ดูเปรียบเข้าสิ เปรียบอะไรไม่เปรียบไปเปรียบกับหลวงตาจันเหมือนไหมเนี่ย
ให้กินหมากให้เหมือนเลยนะ
โอ้พี่เขาออกจะหล่อนะ ลูกสาวบุญเลิศต้องวันผวา พรเพ็ญไม่กล้าเข้าใกล้
อย่ากลัวเลยนะ
เพราะกลัวแฟนคลับ ของพี่
กลัวทำไมอ่ะ
โอ้เยอะซะด้วย
กลัวทำไม
กลัวสิใครจะไม่กลัวเรา ประเดี๋ยวจะมีปัญหา
เป็นแฟนของพี่เขาไม่ว่า
จริงเหรอ
ให้ฟ้าผ่า
อุ้ย
ก็ได้
เปี้ยง
ว้าย
ฮะ
เนี่ย
ชลอยว่าจะต้องมีแฟนคลับคนใดคนหนึ่งที่มีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวต้องหาตัวก่อน
ใช่
ต้องจัดการซะให้ ต้องสั่งเก็บ ต้องมีแน่ๆนึกไม่ออกนะใครนะต้องมีสักคนแหละ
ผมอยู่กับเทพบัญชามานานผมรู้ไส้ดี
อ๋อ
ชอบสาบานฝนตกที่ไรนะ ออกมาเก็บของยังไม่กล้าออกจากบ้านเลย
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
กลัว
โอ้โห
พวกแก่สาบาน
พี่ๆเขายิ้มแล้วเขาบอกว่าวันนี้ไฟเขียวเป็นแค่การแสดงเท่านั้นนะคะ
หัวล่อ เขาพูดจริงกับหัวล่อ
แต่เรื่องจริงอ่ะพี่เทพเขาไม่เจ้าชู้เลย
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
หนู
เห็นมีแต่เบอร์นักศึกษาทั้งนั้นเลยอ่ะ
ลุงหมงพูดน่ะ ลิเกอาวุโสรุ่นนี้แล้วไม่โกหกพูดของจริง
อย่าไปฟังไงต้อง
กลัวฟ้า
อ๋อ
ลองไป
ตัดบทได้ไหม
ฟังคำนิยม ชมชอบ สร้อยทองก็ตอบ ว่ารัก ต่อจากนี้ไม่หนี จาก น้องขอฝาก ใจไว้ น้องเป็นเพียงภัย อาศัยร่มโพ จะขอ เป็นโซ่ คล้องใจ
แหมพระอง
ว่ายังไง
ค์ทรงพระเกษมสำราญกับเมีย เวลาจูบเนี่ยต้องจูบให้ถึงบท
ฮะ
คนเขาฝากบอกมาว่าตะหมงแกบอกหนุ่มทีว่าเวลาจูบจูบให้ถูกแก้ม
เอ้า
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้จูบหรอกดมตลอดเลย
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ยังไงเล่าพูดอย่างนี้ข้าก็เขินแย่
ว้า
อายเขาอะ
ไม่ต้องอาย
ฮะ
เราคิดว่าลิเกในเวลาเขาเล่นเนี่ยเขาบอกว่าเล่นแล้วอย่ามองคนดูเราคิดว่าไม่มีคนดูเราจูบแล้วจูบให้สัก
ไม่เกี่ยวแบบนี้
จูบให้สักดอกหนึ่ง
อยู่ที่หน้าตำหนักเดี๋ยวเวลาเข้าห้องบรรทมก็อีกอย่างหนึ่งนี่
ไม่ดีหรอกเจ้า
เองมาอยู่ด้วยข้าจะทำอย่างนั้นได้ยังไง
ใช่แล้วเจ้า
ทุกวันนี้ข้ามีความสุขที่สุดเพราะ มีพระสนมสร้อยทองมาอยู่ด้วย
กลางวันแสกๆอย่างเงี้ยเหรอ
จริงไหมจ๊ะ
ทูลกระหม่อมเอ่ยเช่นนี้ใส่ทองก็อายนะเจ้า
ไม่ต้องอายหรอกเจ้า
อ๋อลาวเขาพูดลาวเขาพูดลาว
ไม่ต้องอายหรอกนี่
พูดลาว
ทหารคนสนิท
บรรดาพวกหมู่อำมาตย์ราชมนตรี พระองค์
อ่านบทบ้างเปล่าวะเนี่ย
ที่ไหนนะ พระองค์จะมา
ฮะ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
สมมุติว่านี่เกี้ยวเขาอยู่ในอุทยานใช่ไหม
ฮะ
ต้องเสด็จไปท้องพระโรงเพราะว่าทุกคนรอเฝ้าพระองค์อยู่ พระองค์มีความสุขอยู่ตรงนี้แต่ว่าหมู่อำมาตย์ราชมนตรีข้าราชบริพารทุกคนเนี่ยรอเฝ้าพระองค์อยู่นะพระยาค่ะ
ถูกแล้วนะเจ้า
ใช่เหรอ
เป็นความจริง
นี่ก็ได้เวลาแล้ว
พระองค์ลืมหรือมันฉันลืมไป
ทูลกระหม่อมต้องเสด็จสู่ท้องพระโรงหลวงมิเช่นนั้นแล้วก็ทหารน้อยใหญ่จะติชิ้นนินทาได้ ว่าอยู่แต่ในห้องบรรทมนะเจ้า
พระภูมิดีใจ ใครจะเท่า เออเอยแล้วชวนเจ้า สร้อยทองเออเออเออ น้องพี่
สร้อยทอง ฟังเฉลย เอ่ยวจี เอ่ย เสด็จตามพระภูมิเอ่ ย สู่ท้องพระโรง
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
สบายดีพี่
แข็งแรงดีนะ
ดี
ขอเริ่มเรื่องเบื้องหลัง ตั้งแต่ครั้ง อยุธยา ปลายรัชกาล พระพันวษา เขาเล่ากันมา เนิ่นนาน คือเรื่องของท่านขุนแผน ที่มีมาดแมนชวนมอง เป็นวีรชน คนยกย่อง ใครเห็นก็ต้อง รักท่าน คำว่าขุนแผนแสนสนิท ชื่อยังฮิต ติดหู เป็นนักสู้ เพื่อไทย ที่มีหัวใจ ห้าวหาญ ชีวิตของท่าน บั้นปลาย ตอนสุดท้ายที่จะสิ้น ยังช่วยชาติช่วยแผ่นดิน จนตัวสิ้น อวสาน วันนี้อาจารย์เด่นชัย เสนอท่านนาย เรื่องนี้ อาจผิดกัน ในวันคดี แต่ก็ยังมี แก่นสาร เพราะมีคติ เตือนใจ ดูแล้วจะได้ ความคิด เป็นภาษิต กลอนผูก ไว้สอนลูก สอนหลาน แสดงให้ดู เป็นทฤษฎี จะได้จำเรื่องนี้นาน น
ผมชื่อว่า จะหมื่นไว้
ผมชื่อ ว่าพลาย ชุมพล
ทั้งพี่ทั้งน้อง สองคน มาพลีตน เป็นทหาร ได้เข้ารับ ราชการ กับสมเด็จพระพันวษา
ลิเกวงกว้างลิเกวงกว้าง
ในกรุงศรีอยุธยา สองเมตตาโปรดปราน
ลำคาญก็ตัดแขนทิ้งซะเลย
พ่อจะหมื่นสี ดีแท้ๆสอนสิ่งแน่ๆให้ลูก สิ่งไหนผิด สิ่งไหนถูก
มาเยอะ
มาอีกแล้ว
บอกให้ลูกถูกทุกด้าน
เดี๋ยวว่าทิ่มตาจนได้
สำหรับผม พลายชุมพล
น้องกู
ขอน้อมจำนน พ่อหมื่นสี ได้กะรุณา ปราณี
พ่อแข็งแรงนะพ่อ
พ่อแสนดี ต่อฉัน เรื่องเวทมนต์ คาถา ในด้านวิชาเชิงรบ
โอเค
เปลี่ยนครบ จบทุกข้อ เรียนมาจากพ่อแผนท่าน
ไปป้นเปี้ยนต่อหน้าเขามั้งสิ
พายชุมพล ลูกพ่อแผน ฝีมือเหมือนแมนกับพ่อ จากสายเลือด ที่เกิดก่อ
พ่อดูมันดิพ่อ
จึงมาคงเป็นทหาร เลือดอยุธยา ที่เข้มข้น ผสม กับคน สุพรรณ
ไม่เคยยอมกันเลยคู่นี้